สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้จะพาเพื่อนๆมาชมเหรียญ50 สตางค์ปี 2534 สวยสุดที่มีสวยกว่านี้ยังไม่เจอเลย 50 สตางค์34 UNC Unused Coin เหรียญไม่ผ่านใช้ ผิวลุ้งน้ำทองนะครับติดลุ้งทั้งเหรียญสวยแชมป์เก็บทีเดียวไปเลย เปิดประมูล149 บิดลงท้ายด้วย0คนแรกต้องประมูล150 บาทแล้วก็มา160 170ไปเรื่อยๆใครประมูลได้เยอะที่สุดปิดเวลา 2 ทุ่ม 7ปิดเวลา วันที่ 20นะครับก็คือวันอังคารที่ 20 กรกฎาคม 2564 เวลา 1 ทุ่ม 5 นาทีส่ง50 บาทมาดูกันครับ1 2 3กดหยุดดูภาพเองนานเท่าไหร่ก็ได้ YouTube จะได้ไม่ยาวเกินครับกดหยุดเลยแคปภาพไปเลยจ้า จะได้เอาไปขยายดูเองในมือถือที่หลังแบบนี้นะครับ นี่ เห็นรายละเอียดชัดไหมครับ ครบ5วิแล้วผมก็จะเลื่อนนะเพราะว่าเดี๋ยว YouTube จะยาวเกิน แคปภาพครับและเอาไปขยายดูเองในมือถือที่หลังแบบนี้ หรือเพื่อนๆจะแคปภาพส่งเข้าไลน์ร้านกล้องถ่ายรูปให้เขาปริ้นลงกระดาษอาร์ตมันสวยๆจะได้ไปนั่งในห้างสรรพสินค้าเย็นๆจิบกาแฟชิลๆแล้วก็นั่งดูนะครับ เวลาเรานั่งดูภาพเหรียญใกล้ๆใหญ่ๆแบบเนี้ย มันเป็นภาพถ่ายเหรียญเก่าโบราณแบงก์เก่าโบราณที่มันขยายแล้วมันเห็นชัดกว่าเรามานั่งส่องกล้องเองอีกนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ ขยายแล้วก็แบบเห็นชัดมากสวยมากๆสุดๆนะครับ ถ้าไม่บันทึกภาพเก็บไว้คนรวยเขาซื้อไปเขาก็ซื้อไปเก็บครับเขาไม่ได้ซื้อมาโพสต์โชว์นะครับเหรียญสวยๆแบบนี้ซื้อเสร็จเขาก็เก็บเลยนะครับ กดหยุดดูภาพเองนั้นเท่าไหร่ก็ได้ YouTube จะได้ไม่ยาวเกินแคปภาพไปเลยจ้า อย่างที่บอกนะครับ เอาไปขยายดูเองในมือถือที่หลังแบบนี้ก็ได้ นะครับ ถ้าผมไม่บันทึกภาพเก็บไว้เพื่อนๆจะไม่มีโอกาสได้เห็นเหรียญ 50 สตางค์ปี 2530 นะครับเป็นตัวติดหายากนะครับ มีจำนวนน้อยอ่ะไม่ได้ว่าหายากมากแต่ก็มีจำนวนการผลิตที่น้อยนะครับ พระเศียรเล็กนะคือหน้าหนุ่มๆแบบเนี้ย ไม่บันทึกภาพไว้ก็ไม่ได้ละครับสวยแบบนี้ก็ต้องเก็บภาพกันหน่อยนะครับ และอย่าลืมนะครับกดไปที่ช่อง YouTube ของผมจะมีหน้าหลักกับวิดีโอ กดวิดีโอแล้วรูดดูคลิปเหรียญต่างๆจากทั่วโลกย้อนหลัง200กว่าคลิปได้เลยนะครับ ช่องนี้เราจะรวบรวมเหรียญเก่าโบราณหายากราคาแพงจากทั่วทุกมุมโลกมาให้ทุกท่านชมฟรีแบบไม่มีกั๊กนะครับ และเพื่อนๆคนไหนที่กดติดตามช่องนี้ คลิปหน้าผมก็จะนำเหรียญที่เก่ากว่าเดิมโบราณกว่าเดิมหายากกว่าเดิมแล้วก็ราคาแพงกว่าเดิมมาให้เพื่อนๆได้ชมกันสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ผมต้องลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วนะครับ bye bye สวัสดีครับไปแล้วนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะจ๊ะเดี๋ยวโหลดคลิปใหม่แล้วไม่ได้ดูเด้อสวัสดีครับไปแล้วครับ เห็นไหมบันทึกภาพไว้ละคุ้มนะเพื่อนๆนี่เห็นไหมครับ ถ้าไม่บันทึกภาพไว้เพื่อนๆก็ไม่ได้เห็นแล้วนะครับ